สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ชั่วโมงนี้มาพบกับครูเบรงในรายวิชาศิลปะกันนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วงจรสีเริ่มต้นด้วยสามเหลี่ยมพีระมิดก่อนนะครับ และสีที่อยู่บนส่วนของพีระมิดก็คือ สีเหลืองนั่นเอง แล้วทำไมต้องสีเหลืองล่ะ เรามาติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะอะไร เรื่องก็มีอยู่ว่าสีขั้นที่ 1 ก็คือ แม่สี คือสีที่ไม่มีสีอะไรมาผสมกัน แล้วได้3สีนี้ ซึ่ง3สีนี้ประกอบไปด้วยสี เหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน ต่อมาก็คือสีขั้นที่ 2 สีขั้นที่ 2 ก็คือการนำแม่สีหรือสีขั้นที่ 1 มาผสมรวมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน งั้นเรามาเริ่มต้นกันสีขั้นที่ 2 กันด้วยสีแดง ผสมสีเหลือง สีที่ได้ก็คือสีส้มนะครับ ต่อมาคือสีแดงผสมกับสีน้ำเงิน สีที่ได้ก็คือสีม่วงนั่นเองครับ ต่อมาสีน้ำเงินผสมสีเหลืองก็จะได้สีเขียวถูกต้องแล้วครับ ต่อมาคือ 2 แล้ว1อะไรคือ 2 แล้ว 1 นั่นก็คือชื่อของสีขั้นที่ 3 นั่นเอง และเช่นเดิมเราก็นำสีสองสีมาผสมในอัตราส่วนที่เท่าๆกันเหมือนเดิมนะครับ งั้นเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยสีอะไรดี งั้นเรามาเริ่มต้นด้วยสีเหลืองผสมกับสีส้มกัน สีที่ได้ก็คือสี 2 และ 1 2 และ 1 ก็คือสีส้มเหลือง ง่ายใช่ไหมล่ะ ต่อมานะครับ สีส้มผสมกับสีแดง ก็จะได้สีส้มแดง ต่อมาสีแดงผสมสีม่วง 2 และ 1 2 และ 1 ก็จะได้สีม่วงแดง สีม่วงผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะได้สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะได้สีเขียวน้ำเงิน สุดท้ายแล้ว สีเขียวผสมสีเหลือง ก็จะได้สีเขียวเหลืองถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาเฉลยกันนะครับ ว่าทำไมสีเหลืองต้องอยู่บนสุดเสมอ นั่นก็เพราะว่าเราจะมาเรียนรู้กันต่อเนื่องในเรื่องของวรรณะสีนั่นเอง วรรณะสีแบ่งได้เป็นสองวรรณะ จึงถูกแบ่งครึ่ง คือวรรณะร้อนหรือวรรณะอุ่น กับวรรณะเย็นนั่นเอง พอแบ่งครึ่งแล้ว สีเหลืองก็จะถูกแบ่งครึ่ง สีม่วงก็จะถูกแบ่งครึ่ง ใช่แล้วครับ สีเหลืองและสีม่วงจะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะนั่นเอง ง่ายใช่ปะทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ภาพที่ระบายด้วยสีทั้งสองวรรณะนี้กันนะครับ สวยใช่ไหมล่ะ อ่ะ ต่อกันเลยนะครับ เรามาเรียนกันต่อเนื่องด้วยเรื่องของสีคู่ตรงข้าม หรือสีคู่ปฏิปักษ์ สีคู่ตรงข้ามจะให้ความรู้สึกขัดแย้ง ดังนั้น การใช้สีคู่ตรงข้ามจึงนิยมใช้สีใดสีหนึ่งมากกว่าอีกสีหนึ่ง ในพื้นที่การระบายสี ในอัตราส่วนที่แตกต่างกันเพื่อลดความขัดแย้งของสีทำให้ภาพมีความกลมกลืน สวยงาม ดังเช่นตัวอย่างนะครับ สวยอีกแล้วใช่ไหมล่ะ อ้าว และสีขาวกับสีดำล่ะ อยู่ไหน อะไร ยังไง คำตอบก็คือสองสีนี้มีไว้เพื่อลดหรือเพิ่มค่าของสี ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสีแดงถูกผสมด้วยสีขาวนิดนึงเพื่อลดค่าของสี สีแดงก็จะกลายเป็นสีชมพู ถ้าสีแดงถูกผสมด้วยสีดำนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มค่าของสี สีแดงก็จะกลายเป็นสีเลือดหมู ทีนี้เรื่องวงจรสีก็กลายเป็นเรื่องหมูหมูสำหรับนักเรียนแล้วใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้นักเรียนก็ใช้สีเป็นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นพอในเวลาว่างๆ ก็หยิบสีขึ้นมาระบาย ลงในสมุดวาดเขียน หรือกระดาษ A4 กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ